สวัสดีค่ะพบกับกามเทพซ่อนรักร้ายตอนที่ 14 เธอร้ายฉันร้ายกว่า ชายหนุ่มจ้องมองภาพตรงหน้าอย่างเดือดดาลโมโหไปสารพัด เมื่อนึกถึงคำพูดที่ทำให้เขาเจ็บปวดและทรมาน กับคำว่าไม่มีทางที่จะรักเขา นี่แหละที่ทำให้เขาตัดสินใจอย่างเด็ดขาดไม่ว่ายังไงวันนี้เขาก็จะไม่ยอมปล่อยให้อนิมาเดินออกไปจากชีวิตของเขาได้ง่ายๆแบบนี้ ในเมื่อเขาอยากได้หัวใจของอนิมามา เขาก็ต้องรุกเพียงอย่างเดียว หนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเขาก็ไม่สนใจมันอีกแล้วขอแค่วันนี้เขาได้หล่อนมาแนบกายปัญหาทุกอย่างก็ย่อมที่จะมีทางแก้ไขอย่างแน่นอน มาเวลขึ้นจากสระน้ำอย่างรวดเร็วก่อนจะสาวเท้าเดินตามร่างสูงโปร่งที่กำลังจะเดินออกไปจากโรงยิมอย่างรีบร้อน เขาอยากรู้จริงๆเลยว่าเพราะอะไรอนิมาถึงพยายามหลบเลี่ยงไม่ยอมรับความรักจากเขาเสียทีหรือว่าเขาอายุมากกว่าหล่อนหรืออย่างไรกัน ให้ตายสิชีอา นี่ฉันต้องจัดการเธอด้วยวิธีของฉันจริงๆหรือยังไงกัน อย่ามาโทษว่าฉันไม่ปราณีเธอก็แล้วกัน ยิ่งเห็นอนิมาพยายามจะเดินหนีเขา ชายหนุ่มก็ยิ่งรู้สึกไม่พอใจเข้าไปใหญ่ ดีแค่ไหนที่วันนี้น้องสาวและบิดาของเขาไม่อยู่ไม่อย่างนั้นเขาก็คงไม่สามารถที่จะคิดแผนการหลายๆกับอนิมาได้อย่างแน่นอน ยิ่งแม่น้องสาวตัวดีของเขาด้วยแล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึง เพราะรายนั้นดูจะขัดขวางความรักของเขาไม่น้อยไม่ว่าจะเป็นจอมขวัญหรืออนิมา แอนนิต้าก็จะพยายามขัดขวางต่อว่าเขาเสมอในยามที่เขาพยายามจะเข้าใกล้อนิมาและจอมขวัญ หยุดเดี๋ยวนี้นะชีอา น้ำเสียงห้าวตะโกนเสียงดังลั่นแต่มันก็เปล่าประโยชน์ เมื่อเจ้าของชื่อไม่ได้สนใจที่จะหยุดเดินแล้วหันมามองเจ้าของเสียงห้าวแต่อย่างใด เท้าเปลือยเปล่ายังคงก้าวเดินไปข้างหน้าหญิงสาวไม่สนใจที่จะหันกลับมามองเลยว่า ตอนนี้ภัยร้ายกำลังจะเข้ามาคุกคามต่อชีวิตเธอ ฉันบอกให้หยุดไงอนิมา มาเวลเอื้อมมือหนาไปกระชากร่างของอนิมาให้หยุดเดินแล้วก็ยกมืออีกข้างไปดึงใบหน้างามให้หันมามองเขาอย่างโมโห ฉันบอกให้หยุดทำไมถึงไม่หยุดอนิมาแทบจะล้มทั้งยืนเมื่อเธอโดนมาเวลกระชากอย่างแรงแบบนี้ หญิงสาวหยุดเดินก่อนจะหันมามองเจ้าของมืออย่างไม่ค่อยจะสบอารมณ์สักเท่าไหร่นัก สายตาคมจ้องมองใบหน้าถือดีอวดเบ่งอย่างเคืองๆกับนิสัยอันไร้มารยาทเช่นนี้ของเขา ฉันว่าเราคุยกันรู้เรื่องแล้วนะศาสตราจารย์ หยุดเรียกฉันว่าศาสตราจารย์เสียทีชีอาเพราะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันไม่ใช่อาจารย์ของเธออีก มันเรื่องของศาสตราจารย์ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันฝากบอกแอนนี่ด้วยว่าฉันกลับแล้วเอาไว้เจอกันที่มหาวิทยาลัยก็แล้วกันขอตัวก่อนนะคะศาสตราจารย์ หญิงสาวเอ่ยขอตัวก่อนจะสะบัดมือหนาให้หลุดออกจากการจับต้นแขนของเธออยู่ ปล่อย ไม่ หากวันนี้เราไม่คุยกันให้รู้เรื่อง ก็อย่าหวังว่าจะรอดออกไปจากคฤหาสน์เฟอร์เรนได้เลย มานี่ ร่างสูงก้าวเดินไปยังประตูอีกด้านที่เชื่อมต่อกับตัวตึกของคฤหาสน์ พร้อมกับดึงมือของอนิมาให้เดินตามไปด้วย แต่มันก็ไม่ง่ายเหมือนอย่างที่คิด เมื่อร่างสูงโปร่งยังคงดิ้นรนขัดขืน ไม่ยอมเดินตามไปดีๆอย่างที่อีกฝ่ายต้องการ มาเวลจึงตัดสินใจโน้มตัวลงมาจับต้นขาเรียวของอนิมาเอาไว้แน่น ก่อนจะยกร่างสูงโปร่งขึ้นมาพาดบ่าอย่างง่ายดาย กรีด ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้นะมาเวล อนิมารู้สึกตกใจไม่น้อยที่มาเวลจับเธอขึ้นมาพาดบ่าแบบนี้ นายมาเวล ฉันบอกให้วางฉันลงเดี๋ยวนี้ เสียงดังโหวกเหวกของอนิมาทำให้สองบริการหนุ่มถึงกับตกใจ ตะลีตะลานวิ่งเข้ามาภายในโรงยิมแทบจะทันที แต่พอพวกเขาเข้ามาถึง ก็เห็นผู้เป็นนายจับอนิมาขึ้นมาพาดบ่าเรียบร้อยแล้ว คงไม่ต้องบอกหรอกว่าเจ้านายของพวกเขาคิดจะทำอะไร เพราะเมื่อเช้าคุณหนูแอนนิต้าของพวกเขาก็ออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้า พร้อมกับท่านลาเฟล และก่อนที่คุณหนูของพวกเขาจะออกไปก็ได้สั่งกำชับพวกเขาเอาไว้แล้วว่า ให้บอกสาวน้อยผู้นี้ว่า วันนี้เธอต้องเข้าไปบริษัทพร้อมกับบิดา เพราะพี่ชายตัวดีของเธอดันไม่สบาย แต่พอท่านลาเฟลและคุณหนูแอนนิต้าออกไป เจ้านายของพวกเขาก็เดินลงมาจากห้องทันทีเหมือนกัน แถมยังให้เขาโกหกแม่สาวน้อยผู้นี้อีกว่า คุณหนูแอนนิต้าว่ายน้ำอยู่ในโรงยิม เพียงแค่นี้พวกเขาก็รู้แล้วว่า วันนี้ผู้เป็นนายคงป่วยการเมือง เพราะอยากจะเจอสาวน้อยนางนี้นี่เอง มีอะไรหรือครับนาย เควินเอ่ยถามทั้งที่เขาก็เห็นอยู่ว่า ผู้เป็นนายกำลังทำอะไรอยู่ ไม่มีอะไร หากวันนี้มีใครมาหาฉัน พวกนายก็บอกว่าฉันไม่อยู่ ไม่รับแขก เควิน ฮัสมาน ช่วยชีอาด้วย น้ำเสียงหวานแต่เริ่มหวาดกลัวกับท่าทางเปลี่ยนไปของมาเวล อนิมาพยายามขยับกายและใช้มือทุบตี เพื่อให้มาเวลปล่อยเธอลง แต่ยิ่งเธอทำไปเท่าไหร่ ก็ยิ่งเหมือนกับเอามือเธอไปกระแทกกับหินผา พวกนายไปได้แล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกนายสองคนไม่ต้องขึ้นไปที่ห้องของฉัน เข้าใจไหม ครับนาย เควินและฮัสมาน พยักหน้าตอบรับ ก่อนที่ทั้งสองจะหันไปมองอนิมา ที่ถูกผู้เป็นนายจับแบกอยู่ในขณะนี้ เพียงแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเจ้านายของพวกเขาคิดจะทำอะไร ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้นะ นายมาเวล ฉันบอกให้ปล่อย เมื่อเห็นว่าเควินและฮัสมานไม่สามารถช่วยเหลือเธอได้ อนิมาก็หันมาโวยวายทำร้ายมาเวลอีก อย่าดิ้น เดี๋ยวก็ได้ตกลงไปตายกันทั้งคู่หรอก ฉันยอมตายดีกว่าที่จะยอมให้คุณทำอะไรฉัน น้ำเสียงหวานเปลี่ยนเป็นห้าวอย่างโมโห ที่ชายหนุ่มไม่ยอมฟังเธอ แถมลูกน้องทั้งสองคนก็ไม่ยอมช่วยเหลือเธออีก อีกอย่างเธอมาถึงที่นี่ตั้งนานแล้ว แต่ทำไมเธอถึงไม่เห็นแอนนิต้าเสียที หรือว่าวันนี้เพื่อนเธอเข้าบริษัทไปกับท่านลาเฟล แต่ฉันยอมตายคาอกเธอนะที่รัก แต่คนอย่างฉันไม่ยอมตายง่ายๆหรอก เพราะฉันมันแข็งแรง กรี๊ด เสียงร้องโวยวายของอนิมาดังไปทั่วตึกเลยทีเดียว แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเหลือ เพราะคำสั่งเด็ดขาดของผู้เป็นนาย ถือเป็นคำสั่งประกาศสิทธิ์ แต่อีกไม่นานนี้แหละ ที่พวกเขาจะต้องเจอความลำบาก หากเจ้านายคิดตัดสินใจเลือกสาวน้อยผู้นี้มาเป็นภรรยา เควินและฮัสมานถอนหายใจออกมาพร้อมๆกันอย่างลำบากใจ 9 โมงเช้า ณ คอนโดหรูของธนภัทร จอมขวัญลืมตาอย่างยากลำบาก เพราะกว่าที่เธอจะได้นอนก็เกือบจะรุ่งสางเข้าไปแล้ว แต่ตัวต้นเหตุยังนอนหลับสบายอยู่ข้างกายเธอแบบนี้ ก็ยิ่งทำให้จอมขวัญอดรู้สึกโมโหไม่ได้ เมื่อเดือนก่อนธนภัทรก็สัญญากับเธอเอาไว้เป็นอย่างดีว่า หากเธอไม่พร้อม เขาก็จะไม่บังคับข่มเหง หญิงสาวพยายามขยับกายหนีความอบอุ่นที่นอนซุกหลับมาเกือบ5 ชั่วโมงอย่างโมโห และโกรธตัวเองด้วยเหมือนกันที่ดันตอบสนองไปกับรสสัมผัสของธนภัทร ถึงแม้ตอนแรกเธอจะไม่ได้เต็มใจก็ตาม แต่จะบอกว่าเขาข่มขืนเธอก็ไม่ได้ เพราะสุดท้ายดันเป็นเธอเองที่บ้าตอบสนองไปกับความสุขที่เขามอบให้ ธนภัทรรู้สึกตัวเมื่อร่างเล็กในอ้อมกอดพยายามขยับตัวหนี ชายหนุ่มใช้มือข้างที่กอดร่างเล็กเอาไว้ดึงร่างเล็กเข้ามากอดอีกครั้ง ส่วนมืออีกข้างก็ใช้เป็นหมอนให้คนตัวเล็กได้หนุน ตื่นแล้วหรือครับ น้ำเสียงหวานแต่อบอุ่นก้มลงมากระซิบถามอย่างอ่อนโยน แต่แล้วเขาก็ต้องหัวเราะออกมาซะดังลั่น เมื่อใบหน้าหวานเงยขึ้นมามองเขายังกับจะกินเลือดกินเนื้อ แถมยังสายตาอาฆาตที่ส่งมาให้เขาอีก ชายหนุ่มอยากรู้จริงๆว่าผู้หญิงตัวเล็กๆในอ้อมกอดของเขาจะสามารถทำอะไรเขาได้ ทำไมทำหน้าทำตาแบบนั้นใส่พี่ล่ะครับฮันนี่ ร่างสูงขยับกายลุกขึ้นมากึ่งนั่งกึ่งนอน แต่เขาก็ไม่ลืมดึงร่างเล็กขึ้นมากอดอย่างหวงแหน จะไม่คุยกับพี่หรอกหรือครับฮันนี่ น้ำเสียงทุ้มยังคงเอ่ยถามอย่างอ่อนโยน ชายหนุ่มรู้ดีว่าตอนนี้คนตัวเล็กก็คงจะโกรธเขาอยู่อย่างแน่นอน เพราะเขาดันมาทำผิดสัญญาที่เคยให้กับหล่อนเอาไว้นั่นเอง จอมขวัญนอนนิ่งไม่ยอมพูดอะไรออกมาสักคำ อีกอย่างเธอก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะพูดอะไรกับธนภัทรดี อยากจะโกรธแต่ก็โกรธไม่ลง เพราะเธอเองก็ได้ยอมให้ความร่วมมือไปกับเขาด้วย ฮันนี่ครับ พี่ว่าเรามาเปิดอกพูดคุยกันดีกว่านะครับ เปิดอกพูดบ้าอะไรของเขาอีก คนบ้า แค่นี้ยังเปิดอกพูดไม่พออีกหรือยังไงกัน จอมขวัญต่อว่าธนภัทรอยู่ในใจ โดยที่หญิงสาวไม่รู้เลยว่าท่าทางของเธออยู่ในสายตาของคุณเจ้าเล่ห์ตลอด แล้วยิ่งความคิดกับอาการแสดงออกของเธอมักจะสื่อออกมาทางใบหน้าและสายตาอยู่เสมอ นี่เองถึงทำให้ธนภัทรรู้สึกเอ็นดูและรักหล่อนเอามากๆ แอบด่าพี่อยู่ละครับฮันนี่ รู้แล้วยังมาถามอีกปล่อยฮันนี่ได้แล้วฮันนี่จะกลับบ้าน จอมขวัญเงยหน้าขึ้นมามองใบหน้าคมเข้มแต่เจ้าเล่ห์ยังเคือง น้ำเสียงหวานแต่เริ่มเขียวเอ่ยขึ้นก่อนจะขยับกายเพียงเล็กน้อยแต่ก็ต้องนิ้วหน้าด้วยความเจ็บแปลบไปทั่วทั้งร่างกายพอนึกถึงสาเหตุของความเจ็บปวดทั้งร่างกายจอมขวัญก็ตวัดสายตาอาฆาตไปให้คนเจ้าเล่ห์อย่างเคืองๆฮันนี่จะมาโทษพี่ไม่ได้นะครับเพราะฮันนี่ก็ดันให้ความร่วมมือกับพี่เองนี่นาแล้วจะมาโทษพี่คนเดียวได้ยังไง ไม่ต้องเลยเพราะพี่พอนั่นแหละอย่ามาโทษฮันนี่นะคนบ้า เนี่ยแหละนะคนเราให้ความร่วมมือกับเขาเรายังมาบอกว่าไม่ได้ให้ความร่วมมืออีก พี่พอล จอมขวัญทำเสียงเขียวก่อนจะทุบเข้าที่อกกว้างอย่างจังจนคนที่โดนทุบถึงกับทำเสียงร้องครวญครางออกมาอย่างเจ็บปวด ทั้งที่ความจริงเรี่ยวแรงที่จอมขวัญทุบลงมาบนอกเขาเหมือนกับมดกัดเท่านั้น แต่ก็นั่นแหละหากไม่เพราะความเจ้าเล่ห์เขาจะสามารถทำให้จอมขวัญเป็นของเขาได้หรอ ไม่ต้องมาสำออยเลยฮันนี่จะไปอาบน้ำแล้วจะกลับบ้าน คนบ้าหลอกเรามาทำมิดีมีอะไรเฉยเลย คนเสียงหวานบ่นพึมพำออกมาอย่างโมโห ที่เธอดันพลอยยอมให้ธนภัทรหลอกอีกแล้วหลายครั้งหลายคราแล้วที่เธอเจอสถานการณ์แบบนี้ แต่ครั้งนี้นับว่าร้ายแรงที่สุดเพราะเธอดันพลาดท่าเสียทีธนภัทรไปแล้วนั่นเอง ที่หลอกก็เพราะรักนะจ๊ะดาลิงพี่ว่าเราไปอาบน้ำกันดีกว่าเดี๋ยวพี่จะพาดาลิงของพี่ไปหาอะไรทานกันน่าจะดีกว่าปล่อยให้พี่อยู่ตามลำพังกับฮันนี่แบบนี้2 ต่อ 2เพราะไม่อย่างนั้นพี่อาจจะทำอย่างอื่นแทนการทานข้าวแน่ๆธนภัทรเอ่ยขึ้นมาเพื่อข่มขวัญคนตัวเล็กและมันก็ถือเป็นชัยชนะอีกครั้งของเขาทีเดียว เมื่อใบหน้าหวานเงยขึ้นมามองเขาอย่างเคืองก่อนจะสะบัดใบหน้าไปทางอื่นอย่างโมโหเพราะไม่สามารถทำอะไรเขาได้ เพียงแค่นี้เขาก็รักหล่อนจะแย่แล้ว หากในอนาคตเขามีลูกๆหวังว่าลูกๆของเขาคงจะไม่ขี้งอนเหมือนแม่หรอกนะธนภัทรเริ่มวางแผนการชีวิตของตัวเองอย่างมีความสุข มาเวลโยนอนิมาลงบนเตียงกว้างอย่างไม่สนใจเลยว่าหญิงสาวจะรู้สึกอย่างไร ชายหนุ่มจ้องมองใบหน้างามอย่างไม่ค่อยจะสบอารมณ์เสียเลยเพราะไม่เคยมีสักครั้งที่เขาจะโดนผู้หญิงทำร้ายถึงขนาดนี้ คนบ้าโยนลงมาทำไมเจ็บนะเว้ยอนิมาตอบว่าอย่างเคืองๆแต่ยังไม่ทันที่หญิงสาวจะทันตั้งตัว เมื่อร่างสูงใหญ่โน้มตัวลงมานอนทับเธอเอาไว้อย่างรวดเร็ว ไอ้บ้าเอ้ยปล่อยเดี๋ยวนี้นะคุณจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ ทำไมผมจะทำแบบนี้ไม่ได้ผมบอกแล้วไงคุณต้องเป็นแฟนผม ไม่สิคุณต้องเป็นเมียผมต่างหาก กรี๊ดคุณมันบ้าฉันบอกแล้วยังไงว่ามันเป็นไปไม่ได้ฉันไม่ได้รักคุณได้ยินไหม ได้ยินแต่ผมไม่สนใจที่จะรับฟัง มาเวลพูดขึ้นอย่างไม่ค่อยจะสนใจในความรู้สึกของคนในอ้อมกอดมากนัก เพราะเขารู้เพียงแต่ว่าผู้หญิงอารมณ์ร้ายไม่มีเหตุผลคนนี้จะต้องเป็นของเขา คุณมันบ้า ฉันบอกให้ปล่อย ไม่อย่างนั้นฉันจะร้องให้คนช่วย อนิมาขยับกายเล็กน้อย ก่อนจะใช้มือทั้งสองข้างผลักแผงอกกว้างที่เต็มไปด้วยหยดน้ำ ลุกออกไปจากตัวฉันเดี๋ยวนี้นะมาเวล ฉันจะกลับบ้านแล้ว คุณไม่เห็นหรือยังไง ว่าชุดที่ฉันใส่มันเปียก จะกลับไปเปลี่ยนที่บ้านทำไม เดี๋ยวผมถอดให้ก็ได้ เจ้าของเสียงเข้มทำสีหน้าเจ้าเล่ห์ สบตามองใบหน้างามอย่างเอ็นดู ไม่มีทาง ฉันไม่มีทางยอมคุณหรอกมาเวล เดี๋ยวผมจะถอดให้ดู เสื้อผ้าเปียกแค่นี้ ผมว่าคุณไม่จำเป็นต้องกลับไปเปลี่ยนถึงที่บ้านหรอก เดี๋ยวผมจะถอดให้ มาเวลสบตามองใบหน้างามตื่นๆ ยิ่งเขามองเห็นความหวั่นไหวและความสับสนในดวงตาคู่สวยก็ยิ่งพอใจ ให้มันรู้ไปสิอนิมา ว่าเธอจะรอดพ้นเงื้อมมือของฉันไปได้ ไอ้บ้า อย่ามาพูดบ้าๆแบบนี้กับฉันนะมาเวล พูดจริงๆจ้ะ มาเวลพูดขึ้นอย่างมีความสุข ชายหนุ่มปล่อยน้ำหนักตัวลงบนร่างของหญิงสาว เพื่อกันไม่ให้หล่อนกระดุกกระดิก มือหนาก็ยกขึ้นมาจับข้อมือเล็กเอาไว้ทั้งสองข้าง ส่วนมืออีกข้างที่เหลือ ชายหนุ่มก็เลื่อนมาจัดการกับชุดเปียกๆบนร่างงามอย่างคล่องแคล่ว เห็นไหมว่าผมถอนให้คุณเองก็ได้ ไม่เห็นจะต้องกลับไปเปลี่ยนที่บ้านเลย ชายหนุ่มจ้องมองใบหน้างามที่แดงระเรื่อไปด้วยความอาย สายตาเจ้าเล่ห์กวาดมองเรือนร่างอันงดงามตรงหน้าอย่างชื่นชม อานิมาถึงกับทำหน้าไม่ถูกเมื่อเจอสายตาเจ้าเล่ห์ของมาเวล แถมยังรอยยิ้มที่ชวนให้หวาดเสียวนั่นอีก หญิงสาวพยายามขยับร่างกายเพื่อให้หลุดพ้นจากการทาบทับของร่างสูงใหญ่ มาเวลขยับกายขึ้น พร้อมกับปล่อยน้ำหนักตัวเพิ่มลงไปอีก ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะมาเวล ไอ้บ้า ลงไปจากตัวฉันเดี๋ยวนี้ ปล่อย ปล่อยก็โง่สิ น้ำเสียงเข้มแต่เริ่มแหบพร่า ก้มลงมากระซิบข้างซอกหูเล็กยังตื่นตัว ร่างสูงพยายามระงับอารมณ์ปรารถนาอย่างรุนแรง เขาไม่อยากจะทำอะไรผลีผลาม เพราะวันนี้เขามีเวลาอยู่กับผู้หญิงที่เขารักเกือบจะทั้งวัน หรือจะให้พูดอีกที สุดสัปดาห์นี้เขาและอนิมา ก็จะต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอย่างแน่นอน ใบหน้าคมแต่แฝงไปด้วยความเจ้าเล่ห์ ขยับโน้มลงมา ปิดริมฝีปากงามอย่างรวดเร็ว ก่อนที่เขาจะเจอน้ำคำอันแสนไร้เยื่อใยของหล่อน เพียงไม่นานเสียงร้องเอะอะโวยวายภายในห้องนอนใหญ่บนชั้นสองก็เงียบลง ไม่ว่ามาเวลจะนำพาอนิมาไปสู่แห่งหนใด หญิงสาวก็ยินดี พร้อมที่จะเดินตามทางที่เขาชักนำอย่างไม่มีอาการอิดออดเหมือนที่ผ่านมา จบตอนที่ 14